สวัสดีจ้า วันนี้ก็มีโอกาสได้มา ไหว้หลวงพ่อศิลาเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมเนาะของคนบ้านทุ่งทุ่งเสลี่ยมของเรา ก็ได้มากราบไหว้เป็น ที่พึ่งทางใจเนาะทำแล้วสบายใจ แล้วก็อนุโมทนาสาธุ ขอให้ ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ บางท่านก็จะมา กราบไหว้ มาบนบานศาลกล่าวบนบานบนด้วยพวงมาลมพวงมาลัยอ่าพอสำเร็จประสบความสำเร็จก็จะมาแก้บนด้วยท่านบนไว้ และบางท่าน มาไกลๆก็จะได้โชคได้ลาภกลับไป โชคใหญ่ก็จะได้มาถวาย ลิเกแล้วก็ ทุกๆคนมาส่วนมากจะเป็นประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยมาขอพรเนาะแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนบ้านทุ่ง ก็ เราอยู่บ้านทุ่งเราก็แวะเวียนมาเรื่อยๆเพราะว่าอ่าเราทำแล้วเราสบายใจมีความสุขทางใจก็เลย ได้มาให้เพื่อนๆได้กราบไหว้ไปพร้อมกันเนาะ หลวงพ่อศิลา อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ ท่านใดมาบนบานอะไรก็จะได้ดั่งใจหวัง แล้วไปกราบไหว้ก็จะได้ความสุขที่เราได้ไปตอนนี้ก็ลอง อ่าเสี่ยงเซียมซีเขย่าเขย่าเขย่ากระดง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 อ่าล่วงแล้วอ้าวอ้าวอ้าวล่วงล่วงแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสั่นไปกี่อันลืมไปนานและเมินละที่บ่ได้ไปเขย่าโอเคหยิบเอาหนึ่งอันกับปอละเนาะหยิบเอาหนึ่งอันกับปอละ อันนี้ก็คือไปไปไป ข้างหน้ามีโชคตอนนี้เราก็มาอ่าทำบุญใส่บาตรเนาะใส่บาตรแล้วก็เราก็เอาไปหยอดใส่เท่ากำลังเราเนาะแต่วันนี้ก็หยอดไปข้างล่างยี่สิบแล้วก็มาหยอดข้างบนยี่สิบแล้วเราก็หยิบเอาที่ ท่านเตรียมไว้ให้เนาะญาติโยมใส่บาตรแล้วเราก็ เอามาใส่เนาะมาใส่ ความสุขทางใจจะได้ทำบุญไปร่วมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ใส่บาตรเลยใส่บาตรเลยจ้า อันนี้ที่วัดหลวงพ่อศิลาก็ เราไปทำบุญก็มีสะดวกสบายท่านเตรียมไว้ให้ญาติโยมคณะศรัทธาก็เตรียมมาให้เราก็เอาตั้งหยอดตู้เท่ากำลังเราเราก็เอาใส่บาตรใส่บาตรนี่คือความสุขค่ะความสุขทางใจเราได้ทำแล้วเราก็สุขใจเนาะ ใจเราไปแล้วความตั้งใจ บุญ ทำบุญ